สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลแม่ละกานะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาติดตามผลงานสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดแปลงนาของป้าสาวนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับป้าสาวกันนะครับ ว่าใช้ตองแปดมาทั้งหมดกี่รอบ แล้วก็แต่ละรอบมีความประทับใจยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ป้าแนะนำให้ฟังหน่อยครับว่าป้าใช้ตองแปดมาทั้งหมดกี่รอบแล้ว
รอบนี้รอบที่สี่แล้วจ้ะ
เออแล้วตอนที่ป้าใช้รอบแรกเนี่ย ปัญหาในแปลงนาป้าเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ข้าวดีดเยอะมาก
เขาดีดเยอะ
อืม
จ้า
แล้วหลังที่ป้าใช้รอบรอบแรกเขาดีดลดไปเยอะไหมครับ
ลดเยอะ
ลดเยอะเนาะ
อืม
และข้าวก็ได้เพิ่ม
ได้ข้าวเพิ่มเรื่อย
อ๋อได้ค่าเพิ่มนะ
ได้ข้าวเพิ่มมาเรื่อยๆเลย
เออแล้วตอนนี้
ๆที่เกี่ยวไปได้ได้กี่เกียนนะป้า
ได้สิบเกียนรอบสุดท้ายนี้
รอบรอบ
นาแปดไร่
จ้าแปดไร่
ได้สิบเกียน
ได้สิบ
อืม
โอ้โห
เกียน
ในรอบที่สามนะครับ
ดีใจมากเลย
เออ
เออ
ดีใจมากเลย
อันนี้เป็นรอบที่สี่นะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ข้าวดีดก็เหลือน้อยลงนะครับ ก็คือปัญหาข้าวดีดก็จะน้อยแล้ว เม็ดข้าวเม็ด
อ่า
แทบจะไม่มีแล้ว
ข้าวปนก็จะไม่มีรอยแล้ว
ใช้ดีใช้ซ้ำ
เอออันนี้เพิ่งหมักไปสี่วันเนาะ
จ้า จ้า
เออเดี๋ยวเรามาดูดิน
อ่าเรา ดูผลงานกัน
อันนี้เพิ่งสี่วันนะครับ นี่ครับ
โอ้โห
อ่าย่ามไปเที่ยวเดียว
เที่ยวเดียวเพิ่งยา
โอ้นี่ครับดู
ยำเที่ยวเดียว อือหือ
นี่ครับ นี่ดู
นุ่มเลยนะ
อ่า
เป็นวุ้นไปแล้วครับ อันนี้ตรงตรงที่น้ำแห้งอันนี้ตรงที่มีน้ำนะครับ เนี่ยลื่นเลยครับ
อืม โอ้โห ลุง
นี่ครับ
สุดยอดเลยแบบนี้
ครับ นิ่มไปแล้วครับสี่วันนะครับสี่วัน
ฟางไม่เหลือเลย
ฟางไม่เหลือแล้วครับฟางเปื่อยหมดแล้ว
เปื่อยยุ่ยหมดเลย
ครับ แล้วก็เมล็ดแก่ก็เหลือส่วนน้อยแล้วครับ ในข้างๆเนี่ยที่รถย่ำกระเซ็นขึ้นไป
อืม นิดๆหน่อย
ครับ อันนี้แต่ว่าดินนี่เนียนเลยเลย
ๆข้าวดีดคือแทบจะไม่เหลือแล้วนะป้า
จ้า
แปดไร่ได้ข้าวสิบเกียน โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยทุกคน
คือได้เพิ่มทุกรอบ
จากที่ข้าวดีดเยอะ
ข้าวดีเยอะ
ได้เพิ่มทุกรอบ
ป้าประทับใจใช้รอบที่สามแล้ว
จ้ารอบนี้น่าจะได้เยอะกว่าทุกรอบนะ
โอ้โห แล้วใช้สินค้าลุงตีทุกตัว
ได้เพิ่มเยอะๆครับ
จ้า
ทั้งฮอร์โมน ทั้งพันธุ์ข้าวปลูกปุ๋ยยาเนาะ
จ้า
ได้ผลงานแบบนี้เลยค่ะทุกคน คู่หูตองแปดนะคะ ช่วยอะไรบ้างคะลุง
ก็คือตองแปดนะครับ ช่วยย่อยต่อสั่งฟางข้าว ปรับสภาพฟื้นฟูดินนะครับ แล้วก็หญ้าวัชพืชเนี่ยคือตองแปดเราสามารถจะช่วยย่อยได้ แล้วก็จุดเด่นเลยคือสามารถย่อยเมล็ดข้าวดีดได้ทำให้ข้าวดีดในแปลงนาเราลดลงนะครับ
อืม
ลดลงทุกรอบเลย
ใช
จ่นป้าสาวใช้มาสี่รอบ คือข้าวดีดหายศูนย์ศูนย์พันก็ว่าได้นะครับ
อืม อืมจากแปลงนาแล้วเนาะ
สำหรับนาแปลงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ผลผลิตเราจะกลับมาทุกรอบ
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ ค่ะ อีกหนึ่งความประทับใจของเรานะคะ ที่ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดประสบความสำเร็จ
ครับ
ที่แม่ระกาวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะ ตอนนี้ก็เผาฟางไม่ได้ด้วย
ครับ
คู่หูตองแปดตัวนี้เลยค่ะ ทุกคน แนะนำตัวนี้เลยค่ะ แก้ปัญหาครบจบในขวดเดียว ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ของเขาดีจริง ๆ นะคะ